มันฟาดเราจนมันน้ำตาร่วงเราไม่ได้ลืมเนี่ย นี่แหละเรียกว่ากิเลสไม่มีคำว่าพอ หิวตลอดพาคิดเท่าไรยิ่งไปใหญ่เลยให้คำว่าพอไม่มีทีนี้พอ เราไปอบรมภาวนาเนี่ยจิตฟุ้งซ่านขนาดไหนก็เคยได้พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาขึ้นภูเขาจะฟัดกับกิเลสอย่างเต็มเหนียวมันฟาดเราจนมันน้ำตาร่วงหงายหมาลงมาเราไม่ได้ลืมเนี่ยนี่แหละเวลามันกิเลสมันฟุ้งซ่านมากๆนะเอา บริกรรมพุทโธไม่อยู่นะ เลยไม่ทราบพุทโธไปไหนมีแต่กิเลสลากไปลากไป จนกระทั่งงงในตัวเอง เนอะนี่มาภาวนายังไง มันมีแต่เรื่องกิเลสเพ่นพ่านเพ่นพ่านลากออกตลอดเวลา แต่ความพยายามไม่ถอยนี่สำคัญตรงนี้นะ ฟิตไม่ถอยฟิตไม่ถอยสู้ครั้งนี้ไม่ได้สู้ครั้งต่อไปอีกไม่ได้สู้อีก ฟิตอยู่เรื่อยๆกำลังวังชาของเรา แล้วต่อไป ทีนี้จิตของเราก็ค่อยสงบเข้านี่แหละที่เราบอกให้จับว่าเอาพุทโธไว้นะว่าจะเป็นจะตายจะได้จะเสียจะโง่หรือฉลาดก็ตามอย่าปล่อยพุทโธจุดนี้เป็นจุดผู้รู้จะรวมตัวให้เกิดความฉลาดและตั้งรากตั้งฐานได้จากจุดผู้รู้ที่รวมด้วยอำนาจของพุทโธมีสติควบคุมเอาไว้ เนี่ยตั้งไว้ตรงนี้นี่พอจิตสงบแล้วเรื่องมันผลักดันที่จะให้คิดเหล่านี้มันก็เบาลงเพราะพุทโธบีบหัวมันไว้ นี่ความคิดความปรุงที่ มันอยากมันหิวโหยตลอดเวลามันจะค่อยอ่อนตัวลงไปอ่อนตัวลงไปพุทโธคือความสงบใจทับหัวมันลงไปทับหัวลงไปทีนี้เมื่อพุทโธเราบริกรรมมากๆเข้า ความรู้ของเราก็เด่นอยู่กับพุทโธเลยสิพุทโธกับผู้รู้ก็เป็นอันเดียวกัน นี่สงบเย็นความคิดความปรุงถือว่าเป็นความรำคาญไปหมดนะที่นี่แต่ก่อนมันอยากคิดอยากปรุงนี่เวลาความสงบมีอำนาจมากกว่ามีรสมีชาติมากกว่าทับหัวมันไว้ เลยจิตเลยสนใจอยู่กับความสงบอบอุ่นอยู่กับความสงบความคิดความปรุงอะไรนี่กลายเป็นเรื่องรำคาญไปที่นี่ไม่อยากคิด คิดสิ่งเหล่านั้นเป็นฟืนไฟคิดพุทโธไม่เป็นนั่นมันก็เทียบกันได้ทันที นี่แหละที่นี่เวลาเราสรุปเลยนะ จากพุทโธนี้จิตก็มีความสงบเย็นๆแล้วก็แน่นหนามั่นคงเป็นสมาธิ สมาธิเต็มภูมิมันเหมือนภูเขานะจิตนี้แน่นปึ่งเหมือนภูเขา นี่ก็พอ งานเห็นไหม ธรรมมีความพอนะสมาธิเต็มภูมิแล้วเหมือนน้ำเต็มแก้วจะเทมาเท่าไหร่ก็ตามเถอะล้นหนีหมดล้นออกหมดไม่มีค้างอยู่เฉพาะที่ขอบปากแก้วเท่านั้นน้ำมีเท่านั้นนี่สมาธิเต็มภูมิก็อย่างนั้นเหมือนกัน ไม่เลยนั่น นี่แหละเรียกว่าธรรมมีความพอ